สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้ เรียนวิชาการป้องกันการทุจริตบายครูมนกันอีกครั้งนะคะ กับเรื่อง ความละอายและไม่ทนต่อการทุจริต ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มารู้จักความหมายของคำว่า ความละอาย ความละอายหมายถึง รู้สึกอายที่จะทำสิ่งไม่ดี ไม่ถูก ต่อไปนะคะ ความหมายของคำว่า ความไม่ทน ความไม่ทนหมายถึง การแสดงออกต่อการกระทำที่เกิดขึ้นกับตนเอง ในลักษณะไม่ยินยอม ไม่ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น เช่น ไม่ยอมให้เพื่อนลอกการบ้าน และแสดงให้เพื่อนรู้ว่าตนเองไม่ให้เพื่อนลอกการบ้าน โดยแสดงกริยาหรือบอกให้เพื่อนทราบ ว่าการลอกการบ้านเป็นสิ่งไม่ดี ยกตัวอย่างเช่น ถ้านักเรียนเห็นเพื่อนลอกการบ้านของเพื่อนอีกคน นักเรียนจะทำอย่างไร นักเรียนลองคิดสิคะ ว่าถ้าเป็นนักเรียน นักเรียนเห็นเพื่อนลอกการบ้านของเพื่อนอีกคน นักเรียนจะทำอย่างไร สิ่งที่นักเรียนควรทำนะคะก็คือ 1. เข้าไปบอกเพื่อนว่า การลอกการบ้านเป็นสิ่งไม่ดี เพราะจะทำให้เราเคยนิสัยแบบนี้ จะเป็นคนขี้เกียจและไม่ยอมลงมือทำการบ้านเองค่ะ 2. ให้เพื่อนหยุดลอกการบ้าน แล้วสอนเพื่อนทำการบ้านแทนค่ะ เด็กดีไม่ลอกการบ้านนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้านักเรียนเห็นเพื่อนทุจริตในการทำข้อสอบ โดยการแอบจดคำตอบไว้ที่มือ นักเรียนจะทำอย่างไรคะ สิ่งที่นักเรียนควรทำนะคะก็คือ 1. เตือนเพื่อนว่าการทุจริตในการทำข้อสอบเป็นสิ่งไม่ดี 2. ถ้าเตือนเพื่อนว่าการทุจริตในการทำข้อสอบเป็นสิ่งไม่ดีแล้ว เพื่อนไม่ฟัง ให้นักเรียนแจ้งคุณครูให้รับทราบค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้านักเรียนเห็นเพื่อนทิ้งขยะในที่สาธารณะ นักเรียนจะทำอย่างไร สิ่งที่นักเรียนควรทำก็คือ 1. เตือนเพื่อน ว่าการทิ้งขยะในที่สาธารณะเป็นสิ่งไม่ดี เพราะจะทำให้สถานที่สาธารณะสกปรกค่ะ 2. ถ้าเตือนเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ฟัง ให้นักเรียนแจ้งคุณครูให้รับทราบ ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปทำแบบทดสอบที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ คุณครูได้ส่งลิงก์นี้ไปที่กลุ่มบ้านป.3 แล้วนะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบทดสอบเสร็จแล้ว ไม่ต้องแคปหน้าจอส่งให้คุณครู เพราะคะแนนจากการทำแบบทดสอบจะมาหาครูอัตโนมัติค่ะ สำหรับในวันนี้คุณครูก็มีงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ